สองคันสามคัน มาช่วยกัน อีกคันหนึ่งจะไปชักร่องอีกคันหนึ่งใส่ปุ๋ย เอ้ย รถไถครับ บ่นนี่แหละครับ เห็นหน้าบ่นเห็นหน้าบ่นโอ้ยตาย เห็นหน้าทีไรบ่นทุกเที่ยวเลย หญ้ารกว่า ไอ้ปุ๋ยวันนี้วันที่2นั่นนี่หนุ่มรถไถซิ่ง วันนี้เจอหนุ่มรถสักรถไถซิ่ง มาเจอกันนี่ครับ หนุ่มรถไถอย่างนี้นะครับเจอหน้ากันทักทายกัน <laughs> ตกเย็นก็คนละขวดเบียร์ <laughs> แก้เมื่อย เอาละครับทำงานก่อนเดี๋ยวเขาจะด่าเอานี่แหละ อาชีพเกษตรกรเป็นอย่างเงี้ยชาวไร่ปุ๋ยยาแพง750 บาทปุ๋ยเค็ม2100โอเคครับหวัดดียามเช้าหนาวบอกว่าร้อน เมษาตามจริงมันจะร้อนนะพี่น้อง อันนี้มันหนาวเอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลง เกิดมาเพิ่งเคยเห็นหนุ่มรถสักหนุ่มสักรถไถจริงว่าหาคู่หาคู่ เอาสองสามคู่ก็ไม่ขายหนาวอย่างเงี้ย โอเคครับพี่น้อง ทำงานก่อนครับ